The Truth เจาะลึกจริง
อาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชำแหละรัฐประหารเมียนมาทำไมกองทัพต้องการตัดวงจรประชาธิปไตย เปิดวัฏจักรชีวิตขององซานซูจีวนลูปโดนกักตัวด้านชาวเมียนมาแห่โหลดแอปสื่อสารไม่ต่อเน็ตพุ่งกว่าล้านครั้ง หลังจากที่กองทัพเมียนมาได้ก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลของนางองซานซูจีรวมทั้งควบคุมตัวไว้ในบ้านพักกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของประเทศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสถานการณ์โดยรวมของเมียนมาตอนนี้ถือว่าอยู่ในความสงบมีทหารเดินตรวจตราตามเมืองใหญ่ๆและมีการบังคับใช้คำสั่งเคอร์ฟิวในตอนกลางคืนขณะที่ระบบสื่อสารถูกตัดขาดไปช่วงรัฐประหารและกลับมาใช้การได้เมื่อช่วงเช้าวันอังคารที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต่อมาได้มีการรวมกลุ่มประท้วงของหมอและบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงที่เชื้อโควิด -19 อย่างฆ่าชีวิตของประชาชนเมียนมาอย่างต่อเนื่องโดยดร.เมียวเต็ดอูแพทย์ที่ร่วมในการอารยะขัดขืนบอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์สว่าเราไม่สามารถยอมรับเผด็จการและรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งได้พวกเขาจับกุมเราได้ทุกเวลาเราจึงตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับมันเพราะพวกเราทุกคนตัดสินใจที่จะไม่ไปโรงพยาบาล ล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัชชะรองคณบดีฝ่ายวิชาการวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์และการเมืองการปกครองของเมียนมาเปิดเผยว่าเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างเข้มข้นเกี่ยวกับการทำรัฐประหารของเมียนมาระบุว่าเหตุการณ์รัฐประหารในเมียนมาเกิดขึ้นจากปัจจัย 2 ปัจจัยได้แก่ 1. ปัจจัยสะสมกล่าวคือเมียนมามีการปกครองด้วยระบอบทหารมายาวนานภายหลังมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแต่ก็ยังควบคุมโดยกองทัพเพียงแต่ในระยะหลังๆฝ่ายพลเรือนมีอำนาจมากขึ้นจนกองทัพเริ่มไม่สามารถควบคุมภูมิทัศน์การเมืองได้ถนัดมือนัก 2. ปัจจัยกระตุ้นซึ่งเป็นผลพวงจากการที่พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากประชาชนจนทำให้พรรคสหสามัคคีและการพัฒนาหรือ USPD ที่หนุนโดยกองทัพไม่สามารถสู้ได้โดยเฉพาะในการเลือกตั้งช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นทำให้กองทัพจำเป็นต้องตัดวงจรไม่ให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยสามารถสยายปีกได้ต่อไปด้วยการสร้างรัฐทหารชั่วคราวจับกุมผู้นำและประกาศสภาวะฉุกเฉินการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยนั้นก็ถูกเปลี่ยนโดยชนชั้นนำทหารเพราะฉะนั้นจึงไม่มีทางที่จะเป็นประชาธิปไตยเต็มใบได้ในเร็วพลันสิ่งที่รัฐบาลทหารต้องการคือการมีประชาธิปไตยครึ่งใบซึ่งในรัฐธรรมนูญในปี 2551 ของเมียนมา แต่ก็ยังมีตัวแทนจากกองทัพซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอภิสิทธิ์เข้าไปถ่วงดุลกับรัฐบาลพลเรือน ฝ่ายกองทัพระบุถึงเหตุผลในการทำรัฐประหารครั้งนี้ว่าการเลือกตั้งที่จัดตั้งภายใต้รัฐบาล NLD มีความไม่ชอบมาพากล ไม่โปร่งใส เกิดสถานการณ์สู้รบ รวมถึงการระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้บางพื้นที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้ อย่างไรก็ตามส่วนตัวมองว่า เป็นเหตุผลที่ไม่มีน้ำหนักถึงขนาดต้องทำการรัฐประหาร สิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งในการทำรัฐประหารครั้งนี้ ก็คือกองทัพเมียนมาพยายามที่จะทำให้รูปแบบการรัฐประหารอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ โดยยกมาตรา 417 ในรัฐธรรมนูญที่เขียนโดยกองทัพระบุว่า ประธานาธิบดีสามารถประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน และสามารถถ่ายโอนอำนาจให้กับกองทัพได้ ส่งผลให้อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหารและอำนาจตุลาการ ถูกแทนที่โดยโครงสร้างของกองทัพ ซึ่งก็ไม่ได้ขัดตามหลักกฎหมาย ตนได้ตั้งข้อสังเกตว่าในมาตรา 417 ได้พูดถึงการประกาศสภาวะฉุกเฉินว่าต้องเกิดอันตรายต่ออธิปไตยแห่งรัฐ เช่น มีการรุกรานจากกองกำลังต่างชาติ เกิดสงครามกลางเมือง หรือมีเหตุการณ์รุนแรง แต่ที่ผ่านมาในประเทศเมียนมาก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้น ในเรื่องของความรุนแรงของสถานการณ์นั้น เนื่องจากเริ่มมีกลุ่มประชาชนที่ไม่พอใจที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยเดินถอยหลัง ส่วนตัวมองว่าฝ่ายที่ยึดอำนาจในครั้งนี้เตรียมการรับมือไว้แล้วว่าจะต้องถูกกดดันจากนานาชาติ และมีการเคลื่อนขบวนของประชาชน ซึ่งกองทัพเมียนมาเองมีความช่ำชองในการตั้งรับการประท้วง และรู้จักยุทธศาสตร์ในเมืองเนปิดอร์ซึ่งเป็นจุดที่มีการยึดอำนาจ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่ประชาชนจะออกมาประท้วง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะรูปแบบของถนนขนาดใหญ่ และสถานที่ราชการที่ตั้งห่างกันพอสมควร ภูมิทัศน์เหล่านั้นค่อนข้างเอื้อให้กับกลุ่มกองทัพมากกว่าในการส่งรถถังไปในภูมิทัศน์ที่กว้างกว่าเพื่อล้อมกรอบประชาชน ส่วนผลกระทบจากการทำรัฐประหารต่อประเทศไทยนั้นส่วนตัวมองถึงเรื่องของกระบวนการสันติภาพกับกระบวนการติดอาวุธของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งก็มีไม่น้อยตามตะเข็บชายแดนเมียนมา การรัฐประหารอาจทำให้กระบวนการเหล่านี้สะดุดลง เนื่องจากกองทัพเข้ามายึดอำนาจ แต่ก็มีเรื่องของการปิดด่านเปิดด่านการค้าชายแดน ซึ่งมีผลต่อการขนส่งสินค้าและบริการ นอกจากนี้อาจจะต้องดูถึงสัญญาต่างๆ ที่ภาคธุรกิจและภาคเอกชนไทยเข้าไปติดต่อเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลแบบฉับพลัน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องจับตาดูต่อไปอีกระยะหนึ่งสำหรับโรคระบาดโควิด -19 ที่ทางกองทัพไทยก็ได้มีการตรึงกำลังมากขึ้น เพื่อป้องกันการหลบหนีเข้าเมือง ซึ่งผู้ติดเชื้อในเมียนมาก็มีตัวเลขที่ค่อนข้างสูง รวมไปถึงผู้ลี้ภัย นักกิจกรรมทางการเมืองที่อาจลักลอบเข้ามาได้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานที่เป็นที่แน่ชัด ในอนาคตก็ต้องจับตาดูว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร นอกจากนี้ยังมีคำกล่าวของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ดุลยภาคที่บอกว่า ตัวแบบของทหารไทยในอดีตมีผลต่อมุมคิดของทหารเมียนมา แต่ขณะเดียวกันกลยุทธ์ของทหารเมียนมามีผลต่อมุมคิดของทหารไทย เราเห็นได้ชัดแม้กระทั่งนายพลมินอ่องหลายกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ช่วงการปกครองของท่านก็เป็นเปรมาธิปไตย เป็นประชาธิปไตยครึ่งใบเป็นไฮบริด เขายังเป็นบิดาและเป็นบุตรบุญธรรมซึ่งกันและกันเลยระหว่างเปรมและมินอ่องหลาย แล้วไฉนเลยจะไม่มีการเรียนรู้ชื่นชมตัวแบบซึ่งกันและกัน ขณะที่การรัฐประหารเมียนมาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ นางองซานซูจีถูกควบคุมตัวไว้ในบ้านพักในกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ถูกกักตัวเป็นเวลานานถึง 15 ปี โดยวัฏจักรชีวิตของนางซูจีถูกกักตัวก่อนที่จะขึ้นสู่อำนาจชนะการเลือกตั้ง และนำมาสู่การเกิดรัฐประหาร ซึ่งชีวิตของนางซูจีถูกกักตัวบ้านพักเกือบ 15 ปี ระหว่างปี 1989 ถึงปี 2010 ความพยายามในการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยของซูจีทำให้เธอกลายมาเป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้ด้วยการอารยะขัดขืน แม้จะถูกกดดันอย่างหนักก็ตาม แต่เส้นทางการเมืองของซูจีไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะแม้นางซูจีจะคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งในปี 2015 มาได้ แต่รัฐธรรมนูญของเมียนมาก็ปิดกั้นโอกาสที่จะให้เธอได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดี เพราะลูกของเธอเป็นชาวต่างชาติ แต่นางซูจีวัย 75 ปี ในตำแหน่งที่ปรึกษาแห่งรัฐก็ยังนับว่าเป็นผู้นำในประเทศทางพฤตินัย โดยมีนายวินมินเป็นประธานาธิบดีตัวแทนของเธอ ปี 2020 พรรค NLD ของนางซูจีชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายอีกครั้ง โดยได้คะแนนโหวตสูงกว่าการเลือกตั้งในปี 2015 แต่กองทัพเมียนมาระบุว่ามีการโกงเลือกตั้งเกิดขึ้นจนเป็นข้ออ้างนำไปสู่การรัฐประหาร นางองซานซูจีเป็นบุตรสาวของนายพลองซานวีรบุรุษผู้เรียกร้องเอกราชของชาวเมียนมา ซึ่งถูกลอบสังหารตั้งแต่นางซูจีอายุได้เพียง 2 ขวบ นับตั้งแต่เมียนมาได้รับเอกราชเป็นอาณานิคมของอังกฤษในปี 1948 ในปี 1960 ซูจีก็ได้เดินทางไปอินเดียกับดอคินกี แม่ของเธอ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตของเมียนมาในกรุงเดลี 4 ปีต่อมาซูจีได้เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดในสหราชอาณาจักร โดยศึกษาด้านปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ และที่นี่คือสถานที่ที่ซูจีได้พบรักกับไมเคิล อาริส นักวิชาการชาวทิเบต จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ตั้งรกรากที่อังกฤษเพื่อเลี้ยงดูลูกชาย2คนคืออเล็กซานเดอร์และคิม แต่เจ้าตัวก็ยังคงระลึกถึงเมียนมาบ้านเกิดอยู่เสมอ นางซูจีได้เข้าร่วมเป็นผู้นำการประท้วงต่อต้านเผด็จการทหารในยุคสมัยของนายพลเนวิน โดยเธอกล่าวสุนทรพจน์ในกรุงย่างกุ้งเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมปี 2531 ว่า ฉันคงไม่สามารถเป็นลูกสาวของพ่อได้ หากยังคงนิ่งเฉย เฉยเมยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ตั้งแต่ปี 2532 ถึง 2546 ซูจีถูกกักบริเวณ และได้รับการปล่อยตัววนลูปอยู่อย่างนั้นเรื่อยมา จนกระทั่งปี 2553 ได้รับการปล่อยตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งการถูกจับกักบริเวณแต่ละครั้ง ล้วนเป็นผลมาจากการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ต่อสู้กับรัฐบาลทหารทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามมีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าการรัฐประหารครั้งนี้ ประชากรในเมียนมาไม่ได้วิตกกังวลมากมายในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ทันทีที่ถูกตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต พวกเขาก็ได้ใช้แอปพลิเคชัน Bridgefy ในการติดต่อสื่อสารกัน โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยอินเทอร์เน็ต โดยเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ The Straits Times ของสิงคโปร์อ้างการเปิดเผยของ ฮอร์เก้ ริออส CEO ของสตาร์ทอัพสัญชาติเม็กซิโก ผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Bridgefy ที่ระบุว่าช่วงวันที่ 1-2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มียอดการดาวน์โหลดแอปนี้ในเมียนมามากกว่า 1.1 ล้านครั้ง จากจำนวนผู้ที่ใช้สื่อออนไลน์ทั้งหมด 22 ล้านคน โดยก่อนหน้านี้แอป Bridgefy ได้รับความนิยมในเหตุการณ์ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยบนเกาะฮ่องกง และล่าสุดเมื่อกองทัพเมียนมาก่อรัฐประหารในช่วงเช้าของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ มีการตัดสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตในกรุงเนปิดอว์เมืองย่างกุ้ง และอีกบางส่วนของประเทศกระทั่งช่วงเย็นวันเดียวกัน ช่องทางการติดต่อสื่อสารก็กลับมาใช้การได้ปกติ สิ่งที่พบเห็นก็คือนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในเมียนมา เชิญชวนประชาชนให้ดาวน์โหลดแอปดังกล่าว จนยอดการดาวน์โหลดก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญสำหรับแอป Bridgefy มีผู้ร่วมพัฒนาคือ Bridgestone ผู้ร่วมก่อตั้งเว็บไซต์ Twitter ยังเคยถูกใช้ในการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลในประเทศไทย เพราะมันสามารถสื่อสารได้โดยใช้สัญญาณบลูทูธไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โดย Bridgefy จะเป็นหนึ่งในหลาย ๆ แอปที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศที่มีการควบคุมการใช้อินเทอร์เน็ตและสื่อสารออนไลน์ แม้จะมีคำเตือนเรื่องระบบความปลอดภัย ซึ่งผู้ใช้ก็ต้องได้รับความเสี่ยงเองก็ตาม ทั้งนี้คาดการณ์ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่เกิดการรัฐประหารในครั้งนี้อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริตการเลือกตั้ง แต่อาจจะเป็นเพราะการก้าวเดินของพรรค NLD ที่ได้มีแนวทางหลักๆ 3 เรื่องก็คือ 1. การขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2. ต้องการปฏิรูปเพื่อลดบทบาทของกองทัพ และ 3. ต้องการแก้สถานภาพประเทศจากสหภาพเมียนมาสู่สหพันธรัฐเมียนมา โดยที่ประชุมรัฐสภาพม่าได้ห้ามยื่นญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญที่นำเสนอโดยพรรคสันนิบาตเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลที่ตั้งใจจะลดการแทรกแซงทางการเมืองของกองทัพพม่า โดยรัฐสภามีการประชุมลงญัตติเสนอบทแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่สมาชิกสภาได้วีโต้ญัตติให้แก้ไขเนื้อหาในการลดจำนวนที่นั่งสมาชิกสภาจากกองทัพ และยกเลิกหมวดชื่อผู้บัญชาการทหารสูงสุดในงานป้องกันประเทศในชื่อผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพทั้งมวล
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย